ถ้าเป็นเกษตรกรชาวนาจริงน่าจะเยอะหลายหมื่นเนาะครับแต่ว่าได้รับเงินของรอบที่วันที่โอนวันที่9เนี่ยนะครับของสาขานครนายกเนี่ยก็มีโอนมาทั้งสิ้น810ราย 19.8 ล้านบาทยอดรวมเงินของรอบที่ผ่านมาจะเป็นรอบเก็บเกี่ยวก่อนวันที่15ตุลา นะครับ2564นะครับเพราะว่าการโอนเงินเนี่ยเขาจะโอนตามรอบเก็บเกี่ยว
ปรับสมุด
ว่าปรับเช็คอะไรเหรอคะ
ว่า ไอ้เงินไอ้ประกันรายได้ที่รัฐบาลเขาให้มาปรับดูว่ามันเข้าไหม
อ๋อแล้วเข้าหรือยังคะ
เข้าค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะแต่ข้าวถูกถูก
มันถูกลงเยอะเลยเหรอคะ
ถูกปีที่แล้วยังได้ถังหนึ่ง80กว่าบาทนะ ปีนี้เหลือ60กว่าบาทเอง ลดลงตั้งเยอะ แต่ปุ๋ยมันแพงขึ้น มันก็พอช่วยได้แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่ เราไม่ได้ค่าชดเชย
คะพี่
ได้นะครับครบตามจำนวนครับที่แจ้งไว้ก็เอาไปเริ่มทำนาใหม่ครับนาปัง เอาไปเริ่มทำนาปังใหม่ครับก็เนี่ยลงเริ่มสูบน้ำออกทำนากันแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาทางขวาก่อนไหม
การรับเงินนะครับก็คือการโอนเงินก็คือจะโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารธกส.ของเกษตรกรที่มีนะครับส่วนการรับเงินก็คือ ได้หลายช่องทางครับอย่างเช่นมาถอนเป็นเงินสดหน้าเคาน์เตอร์พร้อมสมุดบัญชีกับบัตรประชาชนหรือว่าจะใช้การกด ATM นะครับถ้าบัญชีมีการได้ทำบัตร ATM ไว้ก็สามารถกดตู้ ATM ที่ธกส.หรือตู้ ATM ของธนาคารอื่นๆได้นะครับหรือจะเป็นแอปพลิเคชัน A-Mobile ถ้าลูกค้ามีแอปพลิเคชันก็สามารถใช้การโอนเงินนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลย